นั่นคือ 7 ข้อดีของการลอกกาบอ้อยนะแล้วข้อเสียมีอะไรมั่ง มาฟังข้อเสีย ข้อหนึ่งนะครับ ข้อเสียของการลอกกาบอ้อยก็คือข้อหนึ่ง ใบอ้อยเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี ระวังคนที่เขาหวังดี เขาจะมาจุดไฟใส่นั่นเองก็คือระวังไฟพูดง่ายๆครับ หลายหลายคน ลอกกาบอ้อยแล้วไม่จุดไม่เผาใช่ไหมครับ ก็มีผู้หวังดีเอาไฟมาจุดให้ครับ มันก็ไหม้มันก็เสียหายไปหมดเลย เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยจะต้องระวังดีๆนะฮะระวังดีๆ อย่าให้มีไฟเข้ามานะฮะในไร่อ้อยของเรานะฮะนี่แหละครับคือข้อหนึ่งนะครับ ข้อที่สองครับ ลอกไม่เป็นไม่ตรงเวลานะฮะจะทำให้อ้อยครับ ลำมันเหี่ยว ลอกไม่เป็นอย่างไร ไปลอกใบเขียวๆออกครับเพื่อนๆใบเขียวๆนะฮะกาบอ้อยนะครับเขาอ้อยเขามีไว้เพื่อรักษาลำอ้อย ที่ยังอ่อนแอที่ยังไม่เขาเรียกว่ายังไม่สู้แดดไม่ได้ มันสู้แดดไม่ได้นะครับ มันยังอ่อนอยู่พูดง่ายๆถ้าเราไปลอกกาบออกใช่ไหมครับ กาบไอ้สีเขียวๆออกปุ๊บเนี่ย ลำของเขาจะโดนแดด ถ้าโดนแดดแล้วครับ ถ้าหากว่าลำมันยังอ่อนอยู่ มันยังไม่แข็งครับ มันจะทำให้ลำอ้อยเนี่ย รัดตัวเข้ารัดตัวเข้าครับ เหี่ยวเร็วกว่าเดิม เพราะฉะนั้น มันจะเหี่ยวลำเล็กกว่าเดิม คุณแม็กพูดประจำเลยถ้าจะลอกกาบอ้อยนะครับ จะต้องลอกเฉพาะใบที่มันแห้ง เพราะว่าถ้าใบมันแห้งแล้วเนี่ยเขาจะทิ้งกาบ กาบมันจะหลวมๆครับ ตรงนั้นแสดงว่าเขาพร้อมที่จะโดนแสงแดดแล้ว พร้อมที่จะสังเคราะห์แสง พร้อมที่จะสร้างแป้ง สร้างน้ำตาลแล้วนั่นเองครับ แต่ถ้าหากว่าใบอ้อยเขียวๆอย่าเลยนะครับ อย่าพึ่งไปลอก เขายังไม่พร้อมที่จะโดนแสงแดด เขาเรียกว่าชิงสุกก่อนห่ามนั่นเองนะฮะ หลายๆคนนะครับ เจอข้อนี้ไปลอกก่อน ก็เจอแล้วข้อ ต่อไปครับข้อที่3นะครับ ในการลอกกาบอ้อยข้อเสียก็คือ ถ้าหากว่าอ้อยเรา มันห่างแสงแดดส่องเข้าไปตรงเนี่ย ถ้าเราตัดไปเองครับเอามีดปะขอตัดเนี่ยครับลำอ้อยมันจะแข็ง แข็งมากนะฮะแต่ถ้าหากว่าอ้อยเราหนา แสงแดดส่องไม่ค่อยถึงโคนพื้นดินนะฮะตรงนี้ไม่เป็นไรแต่ถ้าหากอ้อยใครห่างๆแสงแดดมันส่องตลอดเวลานะครับตออ้อยที่เราตัดไปนะครับมันจะแข็งมากนั่นเองนะครับนั่นก็คือข้อเสียของการลอกกาบอ้อยแล้วก็ข้อเสียข้อที่4ในการลอกกาบอ้อยนะฮะ สำหรับ คนที่ เหมา หรือว่าเจ้าใหญ่ๆต้องเหมาใช้รถตัดใช่ไหมครับใช้รถเกี่ยวเก็บเกี่ยวเนี่ย ถ้าเราลอกกาบอ้อย มันจะทำให้เราครับ เสีย แรงงานเสียค่าจ้างในการลอกเพิ่มไปอีก เพราะว่าถ้าหากว่าเราเหมาให้เขาอย่างไงผู้รับเหมาเขาก็ตัดเอาอยู่แล้ว เอารถเกี่ยวรถตัดรถมันก็เกี่ยวอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ถ้าหากว่าเรานะครับ จะไปลอกเองเราก็ต้องได้จ้างคนของเราใช่ไหมครับ จ้างคนมาอีกมันก็จะทำให้ค่าแรงงานมันเพิ่มขึ้นมาอีกนั่นเองนั่นก็คือ4ข้อดี4ข้อเสียของการลอกกาบอ้อยนะครับ